สวัสดีสมาชิกเพื่อนๆ สาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แก่แอดบีนะ และถ้าใครสนใจสมัคร VIP จากช่อง YouTube ก็กดลิงก์ด้านล่างที่ว่าสมัครได้เลย และถ้าสมัครเสร็จแล้วให้ทักมาที่ ID ตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครถูกใจแอดบีมากให้กดส่งสติกเกอร์ที่อยู่ด้านล่างถูกใจให้ด้วยนะคะ ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ช่องสาระเหล่านี้จะมีตัวเด่นตัวไหนบ้าง เริ่มจากลาว EX เลยนะคะลาว EX เราจะให้ทุกคนวิ่ง 0 รูด 2 วิน 4 5 4 3 5 6 จับมัด 02 ตัวเจาะ 26 25 40 304 350 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 2 นะคะ ต่อมานิเคอิเช้าวันที่ 20 วิ่ง 5 รูด 4 6 7 8 9 จับมัด 54 ตัวเจาะ 49 48 57 เลข 3 ตัว 4 9 5 8 5 7 ฟันตัวเดียววิ่งบนรูดล่างให้เป็น 4 นะ ต่อเลยนะคะจะเป็นจีนเช้าวันที่ 20 ให้วิ่ง 7 รูด 0 2 1 3 4 จับมัด 70 ตัวเจาะ 72 04 03 270 403 ฟันตัวเดียววิ่งบนรูดล่างให้เป็น 0 นะ ต่อมาฮั่งเส็งเช้าวันที่ 20 ให้วิ่ง 4 รูด 0 8 1 2 3 จับมัด 40 ตัวเจาะ 03 02 48 3 0 3 2 2 4 8 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0 นะคะ ต่อมาเลยจะเป็นลาวทีวีวันที่ 20 ออกประมาณ 10 โมงนะ 10 โมงครึ่ง ให้วิ่ง 5 รูด 4 6 7 8 9 จับมัด 54 ตัวเจาะ 49 48 56 4 9 8 8 5 7 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 4 นะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสมัครลิงก์ทาง YouTube เรียบร้อยแล้ว ให้ทักมาที่ ID นี้ และถ้าใครถูกใจรักแอดบีเยอะๆ ให้ส่งสติกเกอร์ 1 ตัวนะคะ ที่อยู่ใต้คอมเมนต์ว่าที่กดรูปหัวใจนะคะ มันจะมีว่าส่งสติกเกอร์ซื้อสติกเกอร์ให้อย่างเงี้ย ก็ถ้าใครรักมากก็ส่งสติกเกอร์ให้หน่อยนะ เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะ สวัสดีจ้า